สวัสดีเพื่อนทุกคนค่ะ มาเจอกับเพลงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป BEST of สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะทุกคนก็มาดูกันว่าปีนี้นะคะ มีอะไรที่เป็นที่สุดสำหรับเพลงบ้าง มีตัวไหนบ้างที่เพลงใช้แล้วชอบ ใช้จริงรีวิวจริงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย จริงๆแล้วคือมันมีหลายตัวมาก แต่เลือกอันที่แบบเราใช้ประจำที่สุดแล้วก็ใช้แล้วชอบที่สุดมานะคะ ก็ไปดูกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ทุกคน มาดูที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกของเราคือเป็นตัวที่แบบขาดไม่ได้เลยนะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ Merci วิตามินซีนั่นเองนะคะ นี่เลย คือแบบเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ อยู่ในชีวิตประจำวันมากนะคะ เป็นแบบ routine ของเพลงเลยนะ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเซรั่มวิตามินซีสูตรคุณหมอนะ เป็นเซรั่มที่รวมวิตามินซีถึง สาม อนุพันธ์ไว้ในขวดเดียวนะคะ คือแบบดีงามมาก ต้องบอกก่อนเลยว่าเพลงอ่ะเป็นคนที่แบบว่าชอบแพ้พวกวิตามินซีเนาะ ชอบใช้แล้วแบบมันคันหน้า แต่ตัวนี้เพลงใช้แล้วไม่แพ้นะคะ แล้วก็ใช้มาหลายขวดแล้ว อีกอย่างคือเขาอะมีแบบซองด้วยนะคะ นี่แบบซองคือเพลงใช้หมดแล้วนะ ก็เลยแบบไปซื้อแบบขวดมา เพราะว่ามัน work มาก แล้วอีกอย่างหนึ่งเพลงก็เคยใช้มาแล้วนะก่อนหน้านี้รู้สึกว่าแบบเออหน้ามันสว่างก็เลยแบบเออ นั่นแหละหยิบมาใช้ใหม่นะคะ คือรอยสิวจางลงไวแล้วก็หน้าขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ตัวนี้คือแนะนำนะคะ ไม่ได้อวยแต่แบบว่าเออแบบใช้แล้วชอบมากนะคะ ก็เลยแบบให้มาเป็นตัวแรกเลย นี่ เดี๋ยวเพลงจะให้ดูเนื้อเขานะคะ ว่าเนื้อเขาเป็นยังไง หืม กลิ่นหอมแบบวิตามินซีมากทุกคน กลิ่นแบบลอยออกมาเลยนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมเนื้อเขาจะเป็นแบบ อ่ะ สีขาวๆแบบนี้นะคะ สีขาวแบบขุ่นๆเนาะ เนื้อซึมไวนะคะ เกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เหนอะหนะเลยนะคะ ปกตินะคะวิตามินซีอ่ะเวลาเราใช้ใช่ไหมเวลาเราแบบลงกันแดดทับต่อจากวิตามินซีอ่ะมันชอบจะเป็นแบบขุยๆอ่ะแต่ตัวนี้ไม่เป็นนะ ตัวนี้คือแบบใช้ได้ปกติเลย ที่เอาตัวนี้ขึ้นมาเป็น Best of Year สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็เพราะว่าคือเขาเนี่ยช่วยแบบยังไงอะหน้าขาวทุกคนคือแบบกระจ่างใสแบบเห็นได้ชัดจริงๆ แล้วก็รอยสิวเนี่ยจางลงไวนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยให้แบบผิวหน้าแบบติดทนมากขึ้น เวลาแต่งหน้าเนี่ยก็จะแบบทำให้แบบเมคอัพของเราอะติดทนนะ จากปกติที่แบบแต่งหน้าอะไรเงี้ยมันก็แบบเมคอัพทำไมหลุดง่ายนู่นนี่นั่น แต่ตัวเนี้ยตั้งแต่ใช้มารู้สึกว่าเออไม่ได้คิดไปเองแล้วแหละ คือแบบแต่งหน้าแล้วมันติดทนจริงๆ แล้วหลายคนอาจจะเคยเห็นแบบคลิปก่อนๆว่าแบบเออเพลงก็เคยรีวิว Merci ตัวนี้ คือบอกเลยว่าเคยใช้แล้วก็หยุดใช้ คือกลับมาใช้อีกอีกกี่รอบก็คือมันก็ยังปังอยู่ดีอะทุกคน คือเขามีสอง สองแบบเนาะ แบบซองแล้วก็แบบขวดนะ อันนี้มีขายที่เซเว่นนะคะ ซองละ ห้าสิบเก้า บาท ก็ลองไปหาดูกันได้ ขวดใหญ่นะคะ หาซื้อได้ที่วัตสันนะ หรือว่าจะเป็นออนไลน์อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเพลงขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลย ก็ราคาจากปกตินะคะ ห้าร้อยเก้าสิบ เหมือนตอนนี้เพิ่งเห็นโปรโมชั่นอยู่เหลือ สามร้อยเก้าสิบ บาทมั้งทุกคน ก็ลองไปหาดูกันได้นะ เพราะว่าตอนนี้กำลังแบบลดราคาเลย ก็ลองไปดูกัน เออ แล้วก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าเออสองตัวนี้สูตรเดียวกันไหม เออ มันเหมือนกันนะคะทุกคน แต่แบบเขาทำมาแบบสำหรับเออใครอยากทดลองใช้ก่อนก็ใช้แบบนี้ ใครอยากแบบใช้ขวดใหญ่เลยก็ซื้อแบบนี้นะคะ อย่างเพียงเพียงก็คือซื้ออันนี้เสร็จแล้วแบบมัน work ก็เลยซื้อขวดใหญ่ไปเลยคุ้มกว่านะคะ ก็มาดูกันที่ตัวต่อไปกันเลย ตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็น นี่เลยนะคะ Benzac หลายๆคนอาจจะเคยแบบว่าคุ้นหูคุ้นตากันมาแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสิวอักเสบสิวอุดตันอะไรเงี้ยคือจะได้ใช้บ่อยแน่นอนตัวนี้พิงก็ให้เป็น Best of สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะคะเพราะว่าเนื่องจากคือแบบใช้บ่อยมากนะเพราะว่าเราแบบค่อนข้างที่จะเป็นสิวนั่นแหละก็เลยจำเป็นต้องแบบเออมีติดบ้านไว้แล้วคือเวลาแต้มอ่ะคือเพลงอ่ะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้แต้มแป๊บเดียวแล้วล้างออกนะคือเพลงแต้มแบบค้างคืนแต่แต้มแบบบางๆเนาะเวลาแต้มเสร็จอะสำหรับใครที่แบบเป็นหัวแดงๆสมมติว่าเป็นแดงๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วแบบยังไม่มีหัวขาวขึ้นอะแนะนำว่าให้แต้มไปเลยแต้มไปทุกวันสักพักนึงมันจะแบบมันจะผุดออกมาแค่นั้นคือมันไม่ได้ทำให้แบบว่าหน้าแบบเป็นสิวเลอะเทอะอะไรอย่างนั้นนะแต่แบบมันจะแบบค่อยๆขึ้นมาให้สำหรับอันที่มันเป็นอุดตันนะอะไรอย่างนี้หรือว่าอันที่เป็นสิวอักเสบเนี่ยก็ทำให้สิวอักเสบแห้งไวมากขึ้นตัวนี้คือเพลงซื้อจากร้านขายยานะเพลงจำราคาไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่แต่หลอดใหญ่เนี่ย มันก็ประมาณเหมือนจะสามร้อยกว่าบาทหรืออะไรนั่นแหละ <laughs> แล้วมันก็มีแบบหลอดเล็กด้วยแต่คือหลอดเล็กก็เพียงใช้แบบหมดไปแล้วไงหมดแล้วหมดอีกก็เลยแบบเออเอาขวดใหญ่ไปเลยแล้วกันก็คือคุ้มดีนะคะอันนี้ลองไปหาดูกันได้นะสำหรับคนที่แบบเออเป็นสิวอะไรเงี้ยก็แนะนำเลยตัวต่อมานะคะทุกคนเราก็ยังไม่จบไปกับเจลแต้มสิวนะตัวนี้นะคะอ่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Peptide Acne Gel นะคะเป็นสูตรเร่งด่วนลดอาการสิวอักเสบของเอ่อมิซูมินั่นเองนะคะตัวนี้คือก็ใช้มาแล้วรู้สึกว่าเออมันก็ work แล้วก็ใช้บ่อยให้เป็น Best of Year ได้อยู่นะคะก็คือ แบบวันไหนที่แบบสิวน้อยๆแบบเป็นสิวแต่สิวแบบไม่ได้มากเท่าไหร่ตัวเนี้ยถือว่าเอาอยู่ในวันที่แบบเออแต่แต่ถ้าสิวหัวช้างนะไม่ไหวสิวหัวช้างต้องตัวนี้นะคะอันนี้คือเหมาะกับสิวแบบธรรมดานะสำหรับเพลงแต่ก็คือใช้คู่กันนั่นแหละเพราะว่าแบบอันนี้ฆ่าเชื้อแล้วก็อันนี้แบบลดสิวอะไรเงี้ยคือช่วยๆกันไปนะคะใช้คู่กันตัวนี้มีขายที่เอ่อวัตสัน เซเว่นเหมือนจะมีแบบซองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะก็ลองไปหาดูกันได้นะคะตัวนี้ตัวต่อมาของเรานะคะเป็นของแบรนด์นี่เลยนะคะสมูทโตะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะลายนี้คือแบบว่าใช้บ่อยนะคะลายสมูทโตะทั้งหมดเลยก็คือใช้บ่อยมากก็ตัวนี้นะคะเป็นสมูทโตะ Tomato Collagen บี บี แอนด์ ซี ซี Sunscreen Cream นั่นเองนะคะทุกคนตัวนี้เขาเป็น บี บี ซี ซี ที่แบบมีกันแดดด้วยอะ่ะคือเป็นอะไรที่แบบเออ work สำหรับนักเรียนนู่นนี่นั่นนะคะเพลงอยู่มหาลัยแล้วก็คือยังหยิบใช้บ่อยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบเดี๋ยวเพลงจะให้ดูเนื้อเพราะเนื้อมันแบบเนียนแล้วก็กลืนไปกับผิวเลยนะคะไม่ทำให้แบบว่าเออลอยนู่นนี่นั่นไม่วอกไม่แบบยังไงอะไม่ drop ระหว่างวันด้วยอะไรอย่างนี้คือเพลงชอบใช้คู่กับแบบยังไงอะ cushion หรืออะไรก็แล้วแต่หรือทาแบบเปล่าๆไปเรียนคือยังได้คือหน้าผ่องไปเลยจ้ะก็เดี๋ยวให้ดูนะคะตัวนี้คือใช้ทุกวันตัวนี้นะคะเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคือแบบกันแดดได้ด้วยแล้วก็เนียนทั้งวันบอกเลยว่าคุมมันด้วยนะคะตัวนี้ work จริงเดี๋ยวพิงให้ดูเนื้อก่อน หลายๆคนอาจจะแบบเอออยากเห็นเนื้อว่าเนื้อเขาเป็นยังไงนะคะก็เดี๋ยวจะให้ดูกลิ่นแบบว่าหอมแบบสดชื่นกลิ่นเหมือนเนี่ยทุกคนถ้าเคยใช้มาร์กมะเขือเทศของสมูโตะกลิ่นเป็นอย่างนั้นเลยแล้วแบบมันดีอะอ่ะ นี่นะคะเนื้อเขาก็จะเป็นอย่างนี้ เนื้อเป็นเหมือนแบบบอกไม่ถูกอะเนื้อมูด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 แล้วก็แบบเกลี่ยง่ายแบบเนื้อบางเบามากมากจริงอะ ดูกัน เห็นไหมทุกคนแบบเนื้อแบบบางเบามากทาแล้วผิว bright ขึ้นทันทีเลยนะคะ ดีงามจริง อันนี้คือตัวเดียวอะตัวเดียวจบตัวเดียวอยู่นะคะ ไม่จำเป็นต้องแบบอะไรเงี้ยแต่ถ้าวันไหนที่เพลงมีงานอย่างที่เพลงบอกแบบมีงานนู่นนี่นั่นอาจจะทาตัวนี้แล้วก็ควบคู่กับ cushion ไป แต่วันไปเรียนปกติคือใช้ตัวเดียวแล้วจบจริงๆ แล้วก็คุมมันด้วยเขาบอกว่าตัวนี้น่ะหนึ่งซองเท่ากับมะเขือเทศสิบลูกเลยนะคะ คือมะเขือเทศคือของสมุตโตะส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปทางลายแบบมะเขือเทศเยอะกว่าอะไรอย่างนี้เนาะและอีกอย่างนะคะ คือตัวเนี้ยเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบแน่นอนคือดูอะนี่คือที่เกลี่ยไปแล้วนะคะ คือเกลี่ยง่ายไม่เป็นคราบอย่างที่เห็นเลยสำหรับเพนนะคะ คือเพนรู้สึกว่าแบบเขาเป็นแบบ บี บี ซี ซี ที่แบบช่วยในการบำรุงด้วยทำให้ผิวชุ่มชื้นหน้าไม่แห้งด้วยนะตัวเนี้ย อีกอย่างคืออย่างที่บอกไปคือคุมมันตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรงนะ มีขายที่เซเว่นนะคะ ซองๆแบบนี้ก็คือซองละ สามสิบเก้า บาท คือแบบราคาไม่แรงเลย แล้วก็อันเนี้ยเนี่ยเป็น Best of Year นะคะ ตัวต่อมานะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะ เราอยู่ในลายสมูทโตะอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นสมูทโตะ Aloe Snail Bright Gel นั่นเองนะคะ อันเนี้ยก็เป็นอะไรที่แบบรีวิวบ่อยพูดถึงบ่อยนะ เพราะว่าคือเพลงอ่ะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะคลั่งรักว่านหางจระเข้มาก คือใช้แล้วแบบขาดไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ก็เลยเออใช้ประจำใช้ตลอดแล้วก็เป็น Best of Year ด้วยนะคะ ตัวนี้เขาเป็นว่านหางจระเข้ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผสมวิตามิน อี และเมือกหอยทากจากธรรมชาตินะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อเจลที่แบบว่าบางเบาแล้วก็เหมาะกับผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ เนื่องจากเออฉันเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะทุกคน แต่อันเนี้ยคือใช้ได้เสมอมาเพราะว่ามันไม่เป็นไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพลงต้องบอกก่อนเลยเพลงมีมี trick เลยอะคือหลักๆเลยชอบเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็แบบพอกทั้งหน้ามาร์กหน้าวันไหนที่เราแบบเจอแดดจัดๆหรือเป็นสิวรอยสิวนู่นนี่นั่นคือเพลงพอกพอกไปเลยอะวันไหนที่แบบยังไงอะเราเอามือบอลไปแกะสิวอะไรเงี้ยชอบเอาอันเนี้ยไปผสมกับเอ่อผงวิเศษด้วยนะคะ ใช้คู่กันแล้วแบบเออมัน work ทุกคนแนะนำตัวนี้คือสารพัดประโยชน์จริงใช้ได้แบบทุกอย่างเนี่ยตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบอะทุกคน <laughs> คือมันเป็นแบบสิบเคล็ดลับเพื่อผิวใส คือสมมติโตเขาชอบแบบจะเป็นอะไรประมาณนี้แล้วแบบใช้ได้อย่างนี้จริงๆนะ คือแบบเราก็ทำตามเนี้ยแล้วแบบมันเออโอเค
คือเขาบอกว่าเนี่ยใช้บำรุงผิวกายบำรุงเล็บข้อศอกทาก่อนแต่งหน้าทำให้เมคอัพติดทนนะคะทารอยแผลเป็นแผลเป็นนูนแปะสำลีไว้ถุงใต้ตาก็ได้เฮ้ยอันนี้เคยทำนะคะพอกหน้าก่อนนอนอันนี้ก็ทำบ่อยทาผิวหลังออกแดดคือทำทุกอย่างที่เขาบอกมาแล้วเนี่ยรักษารอยแผลเป็นบำรุงเล็บบำรุงผิวกายสำหรับคนแพ้ง่ายพอกหน้าทรีทเมนต์หลัง
ทำเลเซอร์ไอ้พวกนี้คือทำตามหมดแล้วแล้วรู้สึกว่าเออมัน work แล้วก็ผ่อนคลายมาก คือปกติอะถ้าสมมติว่าเราไม่มาร์กหน้าใช่ไหมตัวนี้เพนก็เอาทาปกติอยู่แล้วแต่แช่ตู้เย็นนะเพราะว่าชอบให้แบบมันเย็นๆแล้วทารู้สึกมันแบบเออผ่อนคลายสบายดีอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเพนจะให้ดูเนื้อเขานะว่าเนื้อเป็นยังไงหลายๆคนอาจจะแบบยังไม่เคยเห็นเนื้อเนาะอ่ะนี่นะคะทุกคนกลิ่นหอมนะกลิ่นแบบธรรมชาติอะเนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อเจลแบบนี้เลยทาแล้วมันไม่ได้เหนียวนะทุกคนมันก็จะเป็นน้ำๆเนี้ยสักพักหนึ่งก็จะซึมเข้าผิวไปเลย คือชอบมากบอกเลยว่าใครลองแบบแช่ตู้เย็นแล้วจะติดใจจริงๆ นี่นะคะ คือทาผิวได้ทาข้อศอกนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะ มีขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะทุกคนราคา สี่สิบเก้า บาท ตัวต่อมานะคะมาที่สบู่กันบ้างนะ ตัวนี้เป็นสบู่ของแบรนด์ Love Potion นะคะ Grape Soap นั่นเอง เป็นสบู่องุ่นนะคะทุกคนแต่แบบเออมันอยู่ในห้องน้ำมันก็เลยแบบไม่ได้ออกมาให้เอากล่องมาดู เอ้ยเอากล่องมาให้ดูเฉยๆนะไว้ นี่นะคะ นี่กล่องเขาจะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้คือใช้แล้วรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ลดพวกสิวผดอะไรเงี้ยได้ดีเลย ตัวสบู่เกฟโซปนะคะทุกคนก็คือที่เพลงชอบนะ แล้วยกให้เป็นแบบ the best of year ของปีนี้ก็คือแบบยังไงอะผิวหน้าดูกระจ่างใสขึ้น รู้สึกว่าล้างหน้าแล้วมันสะอาด แล้วอีกอย่างคือไม่แพ้นะคะ คือชอบตรงนี้แหละ ชอบอะไรที่ใช้แล้วไม่แพ้ทุกอย่าง <laughs> นั่นแหละ เพราะว่าเนื่องจากเราเป็นคนผิวแพ้ง่ายเนาะ ตัวเนี้ยช่วยให้แบบผิวหน้ากระจ่างใส ลดสิว พวกสิวอักเสบก็ช่วยนะทุกคน อันนี้คือมันแบบ work ตรงที่แบบเออช่วยลดรักษาสิวอะไรประมาณนี้ด้วย อันนี้มีขายตามเพจเขาเลยนะทุกคน เดี๋ยวเพลงจำแบบยังไงอะคือเพจอะคือสั่งที่ไหนก็ได้นะคะ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ก็ลองไปหาดูกัน ตัวต่อมานะคะทุกคนน้องคนนี้คือต้องเข้า Best of Year อยู่แล้วนะ นี่จ้ะ ตัวนี้เป็นเอ่อ Purika เจลนะคะ เป็น Dragon Blood Scar Gel นี่ตัวนี้เป็นเจลแบบว่าลดรอยสิวนะคะทุกคน คือแบบใครที่เป็นแบบรอยสิวอะไรต่างๆนานา ตัวนี้ค่ะ ช่วยได้ ช่วยคุณได้จริงๆ แต่แนะนำว่าให้แต้มตอนที่แบบเริ่มเป็นแผลแล้วนะ ถึงจะแบบ work เนื้อเขาก็จะเป็นแบบกลิ่นเขาค่อนข้างที่จะเหม็นมาก แรงมาก อันนี้พูดตรงๆว่ากลิ่นแรงจริง แต่แบบเออเขารักษารอยสิวได้ เดี๋ยวนั้นคือแบบมันจะหมดแล้วมันเลยแบบบีบยากหน่อย เนื้อเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ราคาไม่แน่ใจนะคะ อันนี้คือแบบมันแล้วแต่ร้านนะทุกคน มันมีตามร้านขายยานะ ก็ลองไปหาดูกันได้นะคะ อันนี้คือ work อยู่นะสำหรับคนที่แบบต้องการใช้แบบรักษารอยสิวนะ แต่ไม่แนะนำให้แต้มเยอะนะ เพราะว่ามันจะขึ้นเป็นแบบสิวอุดตันแทนนะ เพนก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่แบบพยายามแต้มให้บางๆแบบน้อยๆหน่อยตามแบบแค่จุดอะเฉพาะจุด เพราะเมื่อไหร่ที่เราแบบแต้มแบบเยอะๆมากขึ้นอะไรเงี้ย มันเป็นแบบสิวอุดตันได้นะคะ แต่เรื่องแบบเรื่องรอยสิวอะไรเงี้ยยืนหนึ่ง ตัวต่อมานะคะทุกคนเป็นของ CeraVe นั่นเอง Moisturizing Cream นะคะ ตัวนี้คือช่วยแบบในวันที่เราแบบโคตรจะแพ้เลยนั่นแหละพูดเลยว่าตัวเนี้ย คือใช้คู่กับเนี่ยค่ะ นี่ใช้คู่กันนะคะ คือ work มากวันไหนที่แบบแพ้ง่ายแพ้ครีมนี่นั่นหยุดทุกอย่างแล้วใช้แค่สองตัวนี้โอเคมากนะคะ ตัวนี้คือใช้ตอนที่แบบเพลงแบบแพ้แล้วผื่นคันแดงอะไรเงี้ยคือใช้ตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ตอนที่แบบหน้าลอกแห้งนะคะ ตัวนี้ก็ work นะ อันนี้มีขายที่วัตสันนะคะ ก็ลองไปหาดูกันได้ค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะแบบ Best of Year สำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะมีแต่ของที่แบบใช้จริงๆ นั่นแหละทั้งนั้นเลยใช้แบบใช้ทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยเอาแบบมารวมอยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ก็สำหรับใครที่อยากให้รีวิวอะไรก็เมนไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ